รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่ให้กับ Garmin Edge 530 นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอของเดิมที่ลูกค้าตกกระแทกมาแล้วก็ตกแรงนะครับ หน้าจอชำรุดนะครับ ก็ ตรงนี้ก็ ถอดเปลี่ยนใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ GPS ทำงานนะครับ อันนี้เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับนี่นะฮะก็ขึ้นว่าสถานะกำลังชาร์จนะครับ อันนี้ชาร์จเต็มแล้วนะครับนี่นะฮะขึ้นสถานะการชาร์จ ถอดสายชาร์จนะครับ ก็ใช้พลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกตินะครับ เหมือนเดิมการแสดงผลภาพ ได้ปกติแล้วนะครับนี่นะฮะ ปุ่ม start นะครับ นี่นะฮะ ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นทำงานได้ตามปกติถนน ปุ่ม start นะครับ ปุ่ม lap ปุ่ม stop ก็ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ อันนี้ก็ยกเลิกนะครับ นี่นะฮะ ก็ทำงานได้ตามปกติแสดงผลภาพ ได้ปกตินะครับ อันนี้ปิดเครื่องนะครับ นี่นะครับ ปิดเครื่อง แล้วก็นี่นะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับ Garmin Edge 530 กดเปิดเครื่องใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติจากตอนแรกที่ลูกค้าส่งมาก็คือเครื่องจะ แสดงผลภาพได้แป๊บเดียวแล้วก็มาอยู่ที่มุม ขวาล่างนี่นะครับ อันนี้ก็แสดงผลภาพได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับทำงานย้อนกลับ นี่นะฮะ ทำงานได้ตามปกติพร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้าก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ใช้อะไหล่Garminแท้ 100%แล้วเป็น ศูนย์รับซ่อม นาฬิกาGarmin GPS ทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากร้านรันฟิกด้วยนะครับ